ครับสวัสดีครับพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ที่รักในการหาอยู่หากินครับทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศครับพี่น้อง วันนี้เซียนร้อยป่าก็เพิ่งเลิกงานมาเนาะ เวลาก็พาพี่ๆน้องๆออกมาหาอยู่หากินเหมือนเช่นเคยแหละครับ อยู่บ้านไม่เป็นพี่น้อง อันนี้ก็เดินออกมาป่าแรกพี่น้อง เดินมาได้สักพักหนึ่งครับก็มาเจอผึ้งใหญ่ผึ้งหลวงเหมือนเดิมแหละพี่น้อง แต่ เซียนร้อยป่าดูแล้วน่าจะ ยังไม่เป็นพี่น้อง โอ้เจอรังแรกก็ยังไม่เป็นเลยพี่น้องเอาโอเคครับเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูพี่น้องไม่รู้ว่าจะเห็นชัดได้แค่ไหนเนาะเพราะว่าอยู่สูงเหมือนกันพี่น้องครับผม โอ้พี่น้องซูมยากเหลือเกินเลยครับนี่นี่นี่เดี๋ยวเซียนร้อยป่าจะชี้ดูครับนี่นี่นี่ดำดำตรงปลายนิ้วเลยพี่น้อง หลังยังอ่อนอยู่เลยพี่น้อง ซูมได้ประมาณนี้แหละโอ้มันอยู่สูงเหลือเกินครับ อ่าก็จะยากนิดนึงนะพี่น้องเนาะ ก็จะเป็นกอไผ่ป่าแล้วก็เขาเรียกต้นอะไรเนี่ย โอ้ดูต้นนี่พี่น้อง ยากง่ายแค่ไหนดูเอา แหมตรงเลี้ยวขึ้นไปนู่นเลยโชคดีมีเครือพอตายได้อยู่พี่น้อง โอ้โหหนาตึบเลย ก็ซูมไม่ค่อยเห็นชัดเท่าไหร่นะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันหนึ่งมันเครือแล้วก็อยู่สูงด้วยพี่น้อง แต่ก็พอเอาได้อยู่เลยพี่น้องแต่ตอนนี้เขายังไม่เป็นเนาะเซียนร้อยป่าก็ น่าจะปล่อยไว้ก่อนละพี่น้อง เอาโอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยพี่น้องอ่าคอยตามลุ้นไปด้วยกันพี่น้องว่าเซียนร้อยป่า จะได้แต้มได้ลังมาให้พี่ๆน้องๆได้เห็นหรือเปล่าครับผมเอาโอเคครับเดินทางต่อเลยครับครับพี่น้อง หลังจากที่เดินมาจากต้นเมื่อกี้เนาะพี่น้องเนาะก็ป่าเดียวกันนี่แหละพี่น้อง ก็ยังไม่ทันออกจากป่านี้เลยพี่น้องก็มาเจออีกหนึ่งลังนะพี่น้องเนาะ แม่เหมือนเดิมพี่น้องเป็นผึ้งใหม่เหมือนเดิมครับเอาเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูครับเอาพี่น้องไม่รู้ว่าจะซูมได้เห็นมากน้อยแค่ไหนเนาะ เพราะว่าก็เหมือนเดิมแหละพี่น้องเขตทั้งนี้ต้นไม้มีแต่ต้นใหญ่ๆเลยพี่น้องเดี๋ยวจะซูมให้ดูครับไม่รู้ว่าจะซูมได้แค่ไหนเนาะ อ่า อ่านี่เลยครับนี่ โอ้จะเห็นชัดหรือเปล่านะพี่น้องนี่นี่นี่ ภาพจะสั่นอยู่นิดนึงนะพี่น้องอ่าเดี๋ยวจะชี้ดูครับนี่นี่ ครับตรงปลายนิ้วเซียนร้อยป่าเลยนะพี่น้อง อ่า ก็ซูมได้ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องถ้ามันไม่ชัดยังไงก็ขอโทษขออภัยครับเพราะว่ามันสูงเหลือเกิน อ่าก็ประมาณนี้แหละครับ ครับพี่น้อง ก็ยังไม่เจอเพิ่มเลยนะพี่น้องเนาะก็เจอก็จะเป็นก็ผึ้งใหม่แหละพี่น้อง อันนี้ถ้าเป็นก็น่าจะ รังใหญ่พอสมควรอยู่นะพี่น้อง อ่ะอยู่ต้นไม้โอ้โห สูงลิบฟ้าเลยพี่น้องเอ้ย แต่ก็เออพอพอปีนได้อยู่พี่น้อง เออมีเครือมีเถาวัลย์มีอะไรอยู่ โอเคครับเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อพี่น้อง ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าลุ้นๆไปด้วยกันพี่น้องครับผม เอาครับพี่น้องโอ้ก็เดินมา หลายป่าพี่น้อง ก็มาเจออีกรังหนึ่งก็เอาไม่ได้อีกพี่น้องเอ้ย อยู่สูงเหลือเกินแล้วเซียนร้อยป่าก็ไม่ได้เอาถุงเอาทอยมาด้วยพี่น้อง ต้องตีทอยอ่ะต้นนี้พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูครับ นะครับพี่น้องดูต้นไม้แต่ละต้นเนาะ แม่อลังการงานสร้างโอ้โหสุดยอดเลยพี่น้อง โอ้นี่ย้อนแสงนะพี่น้อง แต่ละต้นเนี่ยมีประเภทแบบ สามสี่คนโอบเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะนี่ก็จะเป็นต้นที่ว่า เซียนร้อยป่าเจอผึ้งเนาะก็จะเป็นต้นนี้พี่น้อง ดูดิ โอ้โห สุดยอดเลยพี่น้องอ่าก็จะไต่ต้นไอ้เนี่ยต้นต้นต้นข่อยหรือเปล่าพี่น้อง น่าจะประมาณนั้นแหละ นู่น แล้วก็ขึ้นไปนู่นพี่น้องเอ้ย อ้าวกล้องมันมัวมัวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่พี่น้อง เอาจะไล่ให้ดูใหม่นะพี่น้องนี่ดูต้นเนาะ แหม ดิวขึ้นไปนู่นเลยพี่น้อง เทียนเลยป่าคาดว่าน่าจะนู่นแหละประมาณตึก เกือบสิบชั้นนู่นแหละพี่น้องเอ้ย อ่ารังผึ้งก็ไม่รู้ว่าจะซูมเห็นหรือเปล่านะพี่น้องเพราะว่าอยู่สูงเหลือเกินพี่น้อง โอ้นู่นนู่นนู่น เห็นดำๆนู่นไหมพี่น้องนี่นี่นี่ตรงปลายกิ่งมะพร้าวเนี่ยครับนี่นี่ ขนาดกล้องโทรศัพท์ยังซูมไม่เห็นนะพี่น้อง นู่นนู่นนู่น เห็นไม่ชัดนะพี่น้อง นั่นแหละคาดคะเนแล้วก็นั่นแหละประมาณตึกสิบชั้นนะพี่น้อง ไม่ธรรมดานะนี่ แต่ถ้าเออมี ทอยก็จะตีอยู่แค่ช่วงนึงอะพี่น้อง น่าจะเป็นช่วงช่วงนี้แหละเนี่ยพี่น้องนี่ ตีทอยช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้ก็ยังดีนะมีมีกิ่งนี้ พอได้ปีนอยู่พี่น้องนี่ ก็จะตีทอยช่วงนี้ไปครับนี่ ประมาณแหละพี่น้อง พอหลังจากนั้นไปก็ น่าจะพอขึ้นได้พี่น้อง จากนี่มาหารังผึ้ง จะตีชอยตีทอยอยู่ช่วงเดียวนี่แหละพี่น้อง ประมาณสักสิบกว่าลูกนี่แหละพี่น้องทอย เดี๋ยวเซียนเลยป่า คงจะต้องเอาไว้วันหลังแหละพี่น้องเพราะวันนี้ไม่ได้เอาถุงเอาทอยมาเนาะ แต่ก็ ต้องคิดดูอีกแหละพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ยตึกสิบชั้นเลยนะพี่น้อง โอ้ยสุดยอดสุดยอด นี่แหละพี่น้อง ผึ้งไม่ใช่ว่าจะเอาง่ายๆครับพี่น้อง มันก็มี ยากบ้างง่ายบ้างแต่ส่วนใหญ่เซียนร้อยป่าเจอปีนี้มีแต่โหดๆเลยพี่น้องเอ้ย แต่ละต้นนี่มีแต่สูงๆไอ้อย่างที่เห็นเนาะข้างหลังนี่ดูดินี่ โอ้โหแต่ละต้นรอบ ก็มีประเภทแบบว่านู่นแหละพี่น้อง ตึกสิบชั้นขึ้นนั่นแหละ น่าจะเป็นอ่าเขาเรียกอะไรต้นมะม่วงป่าพี่น้อง โอ้วันนี้ก็ยังไม่มีผลงานมาฝากพี่ๆน้องๆสักรังเลยนะพี่น้องเนาะ วันนี้รู้สึกว่าจะหายาก มันก็ ไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอกพี่น้องแต่ก็เจออยู่แต่ว่ามันก็เป็นผึ้งใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ผึ้งมาจับใหม่ผึ้งอะไรพอมาเจอผึ้งที่ว่า น่าจะพอได้รังได้แต้มก็ อ่ะ อยู่ซะสูงลิบฟ้าเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะเดี๋ยวเอาไว้วันหลังดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเตรียมถุงเตรียมทอย เดี๋ยวเรามาลุยกันพี่น้อง อ่ะเดี๋ยวเรา อ่ะเดินทางกันต่อเลยพี่น้อง ครับพี่น้องก็ป่าเดิมแหละพี่น้องยังไม่ทันออกไปไหนเนาะ อ่าพอดีมา มาเห็นนี่เลยพี่น้อง พี่น้องเคยเห็นดอกไผ่ดอกไผ่ป่าไหมพี่น้อง อ่าเดี๋ยวจะกลับกล้องให้ดูครับ อ่าเดี๋ยวจะให้ดูต่ำๆก่อนเนาะพี่น้องนี่นี่นี่เขาเรียกว่าดอกไผ่ป่าพี่น้อง นี่ เสียงตัวผึ้งมิ้มโอ้โห ตอมแบบ อลังการงานสร้างเลยพี่น้อง เต็มเต็มกอไผ่ป่าเลยพี่น้อง เซียนร้อยป่าก็เลยเดิน มาดูด้านหลังกอไผ่นะพี่น้อง ก็มาเจอมิ่ม โอ้รังใหญ่อยู่เหมือนกันนะพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง นู่น นี่ มิ่มรังเบ้อเร่อเลยพี่น้อง โอ้โหน้ำน่าจะเต็มแน่เลยพี่น้องเอาโอเคครับเดี๋ยว เรามาเอากันดีกว่าพี่น้องใกล้จะหมดเวลาแล้วใกล้จะค่ำแล้วครับผม เดี๋ยวลุยกันเลยพี่น้อง เอาครับพี่น้องตัดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะ อ๋อหัวน้ำก็แบบ อุ้มๆดีอยู่พี่น้อง แม่แต่โกจะเอาได้พี่น้องเอ้ย เลือดสาดเลือดเซครับพี่น้องโอ้รังจะขาด นี่รังจะขาดแล้วพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวเขย่าเลยพี่น้อง โอ้โหรัง สุดยอดเลยพี่น้อง นี่หัวน้ำปิดตาสวยๆเลยครับ แม่สุดยอดเลยพี่น้อง แม่รังเดียว หลังเลิกงานของเอ่อสำหรับวันนี้พี่น้อง ส่วนใหญ่เซียนร้อยป่าก็หนึ่งคือเจอผึ้งมาเกาะใหม่ สองคือ ผึ้งอยู่สูงเกินไปเซียนร้อยป่าไม่ได้เอาทอยมาพี่น้อง อ่ะ วันนี้ก็สงสัยก็คงจะ จบเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเพราะว่าเวลาเซียนร้อยป่ามันน้อยเนาะเวลาจำกัดพี่น้อง อ่าถ้าลงฟุกป่าก็ได้หลายแต่ถ้าลงไม่ฟุกป่าก็เดินป่าราบอย่างนี้แหละพี่น้องเจอก็เจอแบบประเภทที่ว่า ผึ้งมาจับใหม่พี่น้อง อ่า ก็ยังดีเนาะมี ผลงานมีแต้มมาฝากพี่ๆน้องๆหนึ่งลังเนาะเป็นแต่ว่าเป็นผึ้งมิ้มอ่ะถึงจะได้น้อยหน่อยแต่ก็ยังมีผลงานเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ อ่าเซียนร้อยป่าก็จะสรุปเนาะพี่น้องหลังจากนี้เนี่ย ถ้าอากาศยังอบอุ่นอยู่เนี่ยประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง ไม่ว่าผึ้งหลวงผึ้งมิ้มรับรองน้ำเต็มทุกรังพี่น้องอ่า เพราะว่าก่อนหน้านี้เนาะมันก็อากาศมันเชิงจะเย็นเนาะอากาศเปลี่ยนเปลี่ยนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนอ่าผึ้งเขาผึ้งเขาก็ไม่ค่อยออกหากินเนาะถ้าอากาศเย็น แต่ตอนนี้อากาศเริ่มจะอบอุ่นได้ประมาณสักสองสามวันแล้วพี่น้อง ผึ้งเขาก็จะเริ่มออกทยอยหาอยู่หากินอย่างต้น ไผ่ป่าดอกไผ่ป่าที่ว่าเซียนร้อยป่าถ่ายให้ดูเมื่อกี้นี้เนาะพี่น้องเนาะก็นั่นแหละตัวผึ้งตัวมิ้มนี่บินกันแบบว่า โอ้โหเยอะเลย ผึ้งรังนี้ก็คิดว่าน่าจะมีน้ำพี่น้องเพราะว่ามันอยู่ใกล้แหล่งอาหาร เอาไว้วันหลังเดี๋ยวเรามาตีทอย อ่ะเราจัดกันเลยพี่น้อง สุดท้ายนี้ครับเซียนร้อยป่าก็ปิดคลิปเลยนะพี่น้องเนาะก็มีผลงานมาฝากพี่ๆน้องๆก็ เป็นผึ้งมิ้มรังเดียวนี่แหละพี่น้อง อ่ะยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนร้อยป่าได้ทำคลิปต่อไปพี่น้องอ่าเราคอยติดตามครับว่าคลิปต่อไปเซียนร้อยป่าจะพาพี่ๆน้องๆไปหาอยู่หากินโคกไหน ประเภทไหนแนวไหนสำหรับคลิปนี้สวัสดี